เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ผมมีตัวใหญ่นะ มีตัวใหญ่เข้ามาตรงเนี้ย ไหนละ เห็นตัวใหญ่แวบๆ ลึกมากเลยทุกคน โดนไหมโดนไหม โอ้ยไม่โดนนะลึกเกิน หรือว่าโดน น่าจะโดนนะอุ้ยโดนโดนทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมนึกว่าไม่โดน โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะเฮ้ยไม่ใหญ่ ใหญ่หรือเปล่า มันจะใหญ่อยู่นะ นึกว่าไม่โดนโอ้ยอย่างลึกเลย โอ้ยแดงแป๊ดเลย สวัสดีครับผม แต้ม แต้มแรกมาแล้วนะใหญ่อยู่นะครับเนี่ย โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเลาะยิงปลาเช่นเคยนะ ผมมาถึงตรง หน้าอ่างนะก็เจอพอดีนะครับ โอ้ยเพิ่งมาก็หมานแล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน ไปยังไงรับชมกันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปครับผม เอ้ยลุย
โย JOLOVE คนฮ่อมดอยมาแล้ว เสียงกองจากป่าชีวิตคนเมืองบาได้แอลคอสดยนน้ำซุปห้องห่อน ปลาอ่างต้องมานี่คือเรื่องเล่าของเฮาของบ้านนอกแท้ไปไหนอยากหูฟังนางยนเลิฟคนฮ่อมดอยกำนันลูกลานป่าเขาลำเนาบ่ได้ยานแดดฝนฟังหามือหาตามคำบอกบ่ได้มีตัวมีจ้างมีแค่ฝีมือและใจสู้ปลาใหญ่วันนี้ต้องได้ตั้งสวมเสื้อแขนยาวบ่ม่องหยัดเอวมีมีดข้อมือ ตื่นเจ้าแดดบาทันมาส่องทักตัวให้แสงซื้อ JOLOVE คนฮ่อมดอยแบกปืนหน้าไม้คู่ใจหลัดตามตีนดอยหือลูกเมียได้กินอิ่มไป
ครับผมถึงที่หมายแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นตัวนะ ตัวแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวเราดูครับผม ว่าจะได้ตัวไหมเมื่อกี้เห็นเข้ามานะแดงแป๊ดเลย ผมเห็นเงาแดงๆนะทุกคน เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย โดนไหม ไม่โดนว่ะ อยู่นั่นอยู่เลย เดี๋ยวค่อยดึงนะ นั่นนั่นผมเห็นน้องดำๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โดนไหม ลงบันไดก่อน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ไม่โดนหรอ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ ถ้ามีครั้งที่สองน่ะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
เดี๋ยวผมขยับหมายมาใกล้ๆนี้ก่อนนะ มันไม่ยอมเข้าเลยทุกคนซัดไปสองสามเป้งไม่โดนมันน่าจะระแวงครับ เดี๋ยวรอก่อน ลองซุ่มต้นนี้ก่อนข้างๆกันนะ นี่ก็พก น้ำแดงมาด้วยนะ เผื่อมาล่อสโตนะ โอ้ยคุณลอยเต็มเลยนะ มันแบบนี้มันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มันจะเป็นไล่คู่ตัวไล่คู่ ใครมารถติดแถวนี้เนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> น่าจะเสียอารมณ์แล้ว เหมือนรถไม่ติด โอ้โหดูฝูงนู่นเลยโอ้ยโคตรเยอะเลย โดนไม่โดนไม่รู้นะ เห็นเงาเงา เฮ้ยเหมือนโดนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโดนอยู่ครับ โอ้ยสายวิ่งอยู่ มานี่มานี่ โอ้โหมีไซส์อยู่นะ มีไซส์อยู่ ผมเห็นเงาเงานะ โอ้โหมีไซส์อยู่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมากัน ได้สักกำ โอ้ เออ ติดโอ้ โอ้ติดไป โอ้ หันเงาเงาอะโอ้โห ใหญ่อยู่นะ <laughs> เออมันอยู่ปื้นตัวน้อยหันเงาเงาดำดำมันนะ น่าเจียวมันจะเป็นตัวใหญ่ โอ้ เดี๋ยวขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้ ติดหายอีนะ โอ้ เฮ้ยยิงรุดง่ายไหม โอ้ โอ้ยเกือบถอนเกือบถอนละ เกือบถอนเกือบถอน ดึงเกือบถอน เห็นเงาดำๆนะครับผม เกือบถอนแล้วเนี่ย ใหญ่อยู่นะครับ ไปเก็บปลาลุยกันต่อครับผม อุ้ยโดนไหมโดนไหม โดนไหมล้างก่อน น่าจะโดนนะโอ้ไม่โดนครับผม เสียดหัว สัตว์ลอยผิวน้ำเลยนะโอ้เสียดายเสียดาย เดี๋ยวผมย้ายหมายไปนู่นดีกว่า ลองไปที่เดิมดูดูอีกที กลับมาที่เดิมครับผม เผื่อมีตัวเข้า เดี๋ยวไม่มีค่อยเอาบันไดไปตั้งตรงนู้นครับ โอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะ นู่นนู่นนู่นคนนู้น โดนไหม ไม่โดน
ถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เนี่ยลองขึ้นเนี่ย โดนไหม น่าจะโดนนะ โดนโดนโดนทุกคนโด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 น โดนผมมานี่มานี่มานี่ โดนโดนโดน เอ๊ะ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ครับผม โอ้ยอย่าติดอย่าอย่าติด ติดมานี่ ไม่ใหญ่ ทำไงดิ โอเคครับผม ไม่ใหญ่ ทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมง สิบเก้านาทีนะ เดี๋ยวผมลองซุ่มอีกสักพักนะ เผื่อจะหมานอีกนะครับ แสงเริ่มหายแล้วมองไม่ค่อยเห็นครับต้องถอดแว่นตาละ แว่นตาตัวนี้โหย ไม่ได้ปรับแสงออโต้นะ ไม่ค่อยเห็นเลยมองลางๆมาก ไม่ได้เอาตัวโปรดมานะครับ ยิงพลาดมากกว่านี้ ไม่ใส่ก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นนะ ถ้ามันอยู่ลึกนะ เดี๋ยวลองซุ่มอีกสักพักครับผม โดนไหมโดนไหมมันจะโดนนะโอ้ยโดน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  โดนโดนโดนมานี่มานี่มานี่ ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่มีแว่นตานะไม่เห็นเห็นแต่เงาดำๆผม เอ๊ะ ไม่ใหญ่เลย โอ้ยเนี่ยไซส์อย่างเงี้ยไม่อยากเอาเลยนะ สี่นิ้ว เนี่ย ไซส์แค่นี้ไม่อยากได้เลยนะ ไม่มีแว่นตาแล้วผมว่า มันต้องพอแล้วครับผมเนี่ย โอ้ ไม่ไหว ไปผมว่าผมจะกลับเลยนะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะ ครับผลงานวันนี้ก็ประมาณสี่ตัวนะ สี่แต้ม ว่ามันน่าจะมีสองโลอยู่นะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวไว้แก้มือโอกาสหน้านะครับ วันนี้ผิดพลาดเยอะมากยิงไม่โดนเนี่ยนะ ผมมองไม่ชัดนะ เห็นแค่ลางๆนะครับเดี๋ยวค่อย เปลี่ยนแว่นตาแว่นตาลืมเอามานะไอตัวโปรด ยังไงเจอกัน อี พี หน้านะครับกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พอปลาละเมาละอองตามขอบอ่างเก็บน้ำก้าวอย่างบนดินเปียกเสียงมันกรอบรอบฟังกำเงียบล็อกตาจ้องหันปลาว่าอยู่ไปเผาตั้งท่าดี เมื่อจับคันไกบาดต้องวังยันมือหน้าไม้ลั่นปังเสียงดังลั่นไปทางดอยหูดกดกพุ่งเร็วปลาใหญ่ต้องยอมแพ้ค่อยๆได้มาใส่กุ๊บปลาแบกขึ้นหลังโอเดาโรยสมบ้านโหคือได้ฮัก